ตั้งแต่ปีใหม่ผิดสองงวด ตั้งแต่ปีใหม่ผิดสองงวด ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ตั้งแต่ปีหกแปดผิดสองงวดนะครับ งวดที่แล้วว่าเขาอีกคือเก่านะครับงวดที่แล้วว่าเขาอีกคือเก่านะครับห้าหกหกห้าเข้าอีกเหมือนเดิมนะครับ เข้าอีกเหมือนเดิม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจทันทีเข้ามารับชมทั้งช่อง ทุกท่านนะครับว่าจะเป็นเข้ามารับชมใหม่หรือว่ารับชมเก่านะครับ ตั้งแต่ปีใหม่ผิดสองงวด ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ตั้งแต่ปีหกแปดผิดสองงวดนะครับ แต่ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะครับ เลือกถืองวดใดก็ถืองวดนั่นแหละครับ ตัวเลขทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวนะครับ ถ้าซื้อทั้งหมด ก็ได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนถูกแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็บ่คุ้มนะครับ สำหรับตัวเลขตอนแรกว่าจะบ่นำเสนอแล้ว งวดที่แล้วว่าเข้าอีกคือเก่านะครับห้าหกหกห้าเข้าอีกเหมือนเดิมนะครับ เข้าอีกเหมือนเดิม แต่แอดมินบ่ได้เอาสถิติมาให้เบิ่งนะครับ แต่เข้าแต่ว่าแอดมินจับให้บ่ถือในงวดที่แล้วเนาะหลายๆหลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตาม รอรับชมตัวเลขแนวทางของปู่ ดูได้ตลอดชีพนะครับ ตารางปู่ดูได้ตลอดชีพ มันจะเป็นตารางสี่เนาะนี่ครับ คือเต็มสูตรนะครับ อ่าคือเต็ม เต็มกำลังวันนะครับอ่างวดนี้หวยออกวันจันทร์นะครับหวยออกวันจันทร์ ให้ ดูตารางวันจันทร์ หกนี่หมายถึงตัววิ่งตัวหลักเด้อ ตัวรองก็คือสองนะครับอ่ะตอนนี้ให้พี่น้องแคปตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะเลือกตัวเลขเองนะครับ เลือกตัวเลขที่จะไปลงทุนเองนะครับ ถ้าพี่น้องสมมุติว่าซื้อตัวละบาทเนาะ สมมุติว่าตัวละบาทได้กำไรอยู่เด้บ่ขาดนะครับ ถ้าเป็นจ่ายบาทละเจ็ดสิบ บ่ขาดนะครับ เพราะว่ามันเข้าไปกลับก็จะเป็น อ่าสี่สิบแปดตัว สี่สิบแปดตัวลงทุนสี่สิบแปดบาท นะครับ ก็จะได้อยู่ ถ้าเจ็ดสิบบาทก็เหลืออยู่นะครับ แต่ว่ามันมันก็หลายเนาะอ่า แล้วก็ ถ้าบ่อยากลงทุนหลายให้พี่น้องใช้วิจารณญาณเลือกนะครับ เลือกอ่าเลือกในตัวนี้แหละครับ เลือกในตัวนี้ เลือกเบิ่งว่าเลขไหนที่มันเคยออกไปแล้ว คัดออกคัดออกคัดออก เลขไหนที่มันยังไม่ออกอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ มันก็จะหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงแล้วก็ คัดดูนะครับ วิเคราะห์ความเป็นไปได้นะครับ ความน่าจะเป็นไปได้วิเคราะห์เอานะครับอ่าตอนนี้แอดให้ ผู้ที่อยากคัดตัวเองนะครับ ในเนี่ยถือแน่นอนนะครับแอดมินมั่นใจเพราะว่ามันถือทุกงวดอีดีนะครับตั้งแต่ปีหกแปดมานี่ผิดอยู่ แค่สองงวดนะครับ ผิดอยู่แค่สองงวด นอกนั้นเข่าเบิดแล้วงวดกับเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งบนทั้งล่าง อ่ะอ่ะแคปได้แล้วบ่ แคปแล้วแคปเลยนะครับ เอาไปเลือกเอาเองนะครับไม่มีละ เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้จะบ่เว้าโดนเพราะว่าบ่มีเวลา ใกล้มือแล้วตอนแรกว่าจะบ่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเอ่อมัน บางคนเพิ่นก็ว่าตัวเลขมันเยอะเนาะแต่ว่าแอดก็คัดให้ก็คัดถือแน่บ่ถือแน่บางงวดก็ถือบางงวดก็บ่ถือนะครับบางงวดก็คัดถือทั้งบนทั้งล่างนะครับก็งวดนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาหลายคนก็เลยจำเป็นที่จะต้อง มาคัดให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่ รอติดตามนะครับตัวเลขตารางปู่ดูได้ตลอดชีพนะครับซึ่งตารางนี่ปู่ให้ไว้ ก่อนจะมรณภาพนะครับมรณภาพไปแล้วสามปีนะครับสามปีแอดก็ยังใส่ตัวนี้เบิ่งอยู่ นะครับแต่บางเทื่อจะ จับถือบางเทื่อจะจับบ่ถือแต่ตัวเลขมันอยู่ในนี่แหละครับ อ่าตารางนี่จะมีตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ครบหวยออกวันไหนดูวันนั้นนี่แอดเขียนลอกไปเบิดหรอมีทุกวันอยู่ให้นี่มีทุกวันอ่าหลายๆคนเพิ่นบอกว่าให้ขอทุกวันได้ไหม แอดเคยลงให้เบิ่งแล้วนะครับเคยลงให้เบิ่งแล้วอันผู้เพิ่นได้เบิ่งเพิ่นก็สิแคปไว้เก็บไว้เบิ่งนะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์แต่ละงวดต่องวดเอา หวยออกวันไหนดูวันนั้นงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยออกวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกวันจันทร์ นะครับออกวันจันทร์นะครับ หวยออกวันจันทร์อย่าลืมว่าออกวันจันทร์เมื่อหันแอดให้เบิ่งไปแล้วแคปไปเบิ่งนะครับแคปไปเบิ่งเราไปคัดเอาบ่ต้องไป หาเลขหม่องอื่นหรอกครับคัดเอาเราก็ไป จับเอาตัวเลขในยี่สิบสี่ตัวนี่แหละชอบตัวไหนนะครับหรือว่าวิเคราะห์แล้วตัวไหนมันน่าจะออก เอาลงทุนเลยนะครับ แอด มั่นใจว่ามันต้องถูกอีกนะครับงวดนี้ต้องถูกอีกนะครับถึงจะสัญจรไปไสกระซังนะครับเพราะว่าตามตารางนี่สัญจรเพิ่นบอกว่ามันมักจะออกเลขเบิ้ลแต่ในตารางนี่จะไม่ค่อยมีเลขเบิ้ลนะครับตามกำลังวันนี่จะไม่ค่อยมีเลขเบิ้ล งวดใดที่มันออกเบิ้ลมันก็ไปออก อ่า อยู่สัญจรเพิ่นว่า มันบ่เกี่ยวดอกครับ แต่ออกอยู่ไสกระซังนะครับ อ่ะที่นี่ แอดจับ คู่ให้นะครับอันนี้แอดจะมีวิธีคัดนะครับมีวิธีคัดว่า ตัวเลขตัวไหนที่ มันยังไม่เคยออกหรือว่ามันออกแล้วมันอาจจะมาออกอีกก็วิเคราะห์หลายๆสูตร อ่าหลายๆอ่า เทคนิคที่ที่มีอยู่เนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นเลขกำลังวันเลขสูตรเลขตารางเลข สูตรต่างๆแอดไปหลายหม่องก็พอได้ อ่าสูตรมาเนี่ยอยู่แล้วก็ฮู้วิธีคำนวณบางบางอันบางตัวแล้วก็มาเอามา ผสมผสานกันเบิ่งว่า ถ้ามันมีตรงกับในตารางปู่แอดจะจับตัวนั้นออกมาซึ่งแอดจะจับให้งวดละสี่หางเท่านั้นเดี๋ยวบางคนจะถามว่าไปบนหรือล่างจะถามเลยครับบอกแล้วบอกในคลิปนะครับเบิ่งให้ดีฟังให้จบ ไปทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ตัววิ่งนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบสามตัวแอดจะมีหลักร้อยมาให้นะครับสำหรับ อ่านี่คลิปนี้งวดวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะแอดจะมี อ่าตัววิ่ง แล้วก็ สามตัวนี่มีหลักร้อยมาให้อ่ะบ่ว่าโดนละอ่ะให้เบิ่งเลยเพราะว่าฝนตกพี่น้องมื้อนี้ไปใส่บ่ได้ฝนตกเบิดมื้อเลยอ่ะพายุเข้าเนาะ อ่ะโดนๆฝนจะตก อ่านี่ อันนี้แอดมินคัดให้นะครับแอดมินคัดให้นะครับ อ่าคัดจาก นี่แหละ ใช้การวิเคราะห์นะครับใช้การวิเคราะห์ คัดออกมาซึ่งตัวเลขอยู่ในนี่มันอยู่ใน อ่ายี่สิบสี่ตัวบางหันละที่แอดมินให้เบิ่งไปก่อนตอนแรกนั่น อยู่ในตรงนั้นหมดเลยนะครับบ่ได้เอามาจากหมู่อื่น แต่หลักร้อยเนาะ หลักร้อยนี่ แอดจับมาจาก เลขในตารางคือกันนะครับซึ่งมันมันน่าจะมาได้นะครับ นี่ นี่เดี๋ยวอธิบายหน่อยนึงนะครับ อ่านี่คือ ตัววิ่งเนี่ยมีหกกับสอง บนล่างเด้อพี่น้องวิ่งบนล่างหกกับสองเน้นที่สุดคือวงกลมสีแดงๆคือหก แล้วก็ ตัวสำรองนะตัวรองก็คือสองเนาะตัววิ่ง อ่าส่วนจับคู่แอดจับให้สี่หางมีหกสองสองสี่ หกเจ็ด สองห้า นะครับนี่แค่สี่หางนะครับ สี่หางนี่ แอดมินจะเน้นให้ด้วยนะครับ เน้นให้ก็คือหกเจ็ดกับสองห้า นะครับสาเหตุการเน้นมันก็มีสาเหตุอยู่แต่ถ้าอธิบายมันสิยาวเนาะ เอาเป็นว่าถ้ามักตัวใดในสี่ตัวนี้ก็ถ้าบ่อยากลงทุนทั้งหมดก็เลือกเอาก็ได้เนาะแต่แอดมินมักตัวนี้นะครับ ซึ่ง ตัวแอดมินเอง มักตัวนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้อยู่ในตัวเน้น ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับหกสองนี่แอดซื้อไปแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ได้ซื้อนะครับแต่มันเป็นมันเป็นตัวเน้นเนาะเพราะว่าคัดตามสูตรเขา อ่าส่วนหลักร้อยผู้ใดอยากได้หลักร้อยพี่น้อง หลักร้อยมีหนึ่งกับแปดงวดงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนี่ มีเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับหลักร้อยนะครับจะเอามาใส่หนึ่งหกสอง หนึ่งสองสี่ หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งสองห้าเป็นสี่ก็ได้ นะครับก็คืออยู่หลักร้อย หรือว่าจะเอาแปด นะครับแปดเป็นตัวรอง ของหลักร้อย หรือว่าจะเอาแปดแปดหกสองแปดสองสี่ แปดหกเจ็ดแปดสองห้าแค่นี้ครับอ่ะ ถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยเอาเนาะพอมักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแต่แอดมินก็ ตัวนี้ยังไม่ได้มักน้ำเพิ่นเลยก็มัก มักหกสองครับงวดนี้มักหกสองอ่าผู้ใดมักหกสองนำแอดมินก็ลองเสี่ยงโชคไปเบิ่งแอดมินซื้อไว้ประมาณสองใบนะครับซื้อไว้สองใบบ่บ่มีทุนหลายนะครับก็ซื้อไว้ประมาณนั้นสำหรับผู้ที่จะเสี่ยงโชคทางอื่นนะครับทั้งไต่ลุ่มไต่ล่างก็ว่ากันไปตามที่ให้เบิ่งเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ครับ ก็ มักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆนะครับนำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมนะครับว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม การเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ่แม่นว่าจะหูแล้วเอามาออกให้เบิ่งเนาะ แต่มันความน่าจะเป็นไปได้มันเคยเป็นไปได้มันเคยเป็นมาแล้วเคยถือนะครับแต่อยากนำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ ขอมาหลายๆคนบอกว่าเลขตารางปู่เมื่อไหร่จะมาเป็นคอมเมนต์เข้ามาในคลิปอื่นเนาะ ตอนแรกว่าจะบ่เฮ็ดพอดีมื้อนี้มันมันว่างเนาะครับฝนตกไปไสบ่ได้อยู่บ้านก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะทำให้ เอฟ ซี ดูอีกถ้างวดหน้าเข้าหรือบ่เข้าถ้า เอฟ ซี อยากเบิ่งอีกหรือว่าบ่อยากเบิ่งก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมนะครับทั้ง YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น